สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับผมลุงจงนะครับจากช่องลุงจง Channel นะครับ วันนี้ผมมีสาระดีๆมาบอกนะครับ ผมอ่านเจออยู่ในหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ มีสมุนไพรอยู่สิบอย่างที่ทำให้เรานอนหลับได้ง่ายนะครับ สิบอย่างนั้นมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูนะครับ ที่หนึ่งก็คือขี้เหล็กนะครับ ต้นขี้เหล็กนี่แหละครับที่คนทั่วไปน่าจะรู้นะครับขี้เหล็กเอามาแกงมันอร่อยมากเลยนะครับ สมัยผมไปขึ้นมาเกือบจะตกตาย <laughs> นะครับโดยการเอานะเอาดอกและเอาใบนะครับมาแกงเป็นอาหารนะครับหรือว่าใครจะเอาใบมาสักสองกำมือนะครับล้างให้สะอาดแล้วก็มาใส่หม้อต้มนะครับ แล้วใส่น้ำพอท่วมใบนะครับต้มให้น้ำเหลือสักครึ่งหม้อนะครับ กลั่นแล้วก็มาดื่มก่อนนอนนะครับ ให้หลับสบายนะครับเพราะว่าขี้เหล็กนั่นมันจะมีนอกจากจะมีสารอาหารเยอะแยะแล้วนะแต่มันจะมีสารอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าบาราคอนนะครับมีฤทธิ์กล่อมประสาทหรือเป็นยานอนหลับอ่อนๆนี่เองนะครับ ส่วนที่สองนะครับ คือสะเดาไงครับต้นสะเดานี่คนทั่วไปชอบกินนะครับชอบกินดอกกินใบอ่อนนะครับนะครับ กินเสร็จแล้วนะครับก็จะทำให้เราหลับสบายนะครับโดยการนำเอาดอกและใบอ่อนนะครับกินเป็นผักสดหรือว่าลวกก็ได้นะครับ เพราะสะเดานั้นมันจะมีฤทธิ์เย็นนะครับและจืดนะนะลดธาตุไฟในร่างกายลงนะช่วยให้ร่างกายเย็นลงลดการตื่นตัวนะครับเราก็จะหลับสบายนะครับ ส่วนชนิดที่สามก็คือมะนาวครับมะนาวเรานี่เองนะครับมะนาว มะนาวมันจะมีกลิ่นจากเปลือกมะนาวนะจะมีส่วนกระตุ้นฮอร์โมนนะครับ เซโรโทนินซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งการนอนหลับนะครับ ถ้าเราได้กลิ่นนี้เราก็จะหลับสบายนะครับ โดยการนำเอามะนาวนะครับมาฝานบางๆนะครับวางไว้ข้างๆเตียงนอนก็หรือว่าหัวเตียงนอนนะครับ เราก็จะหลับสบายนะครับ ชนิดที่สี่ที่ผมพูดถึงนี่ก็คือมะระนะครับมะระที่ท่านผู้ชมรู้จักกันทั่วๆไปนี่นะครับ มะระเป็นพืชตระกูลฟักนะครับ มีสารอาหารที่สำคัญต่อร่างกายมากมายนะครับ มะระมีฤทธิ์เย็นนะครับและจืดนะครับนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่างเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามะระมีฤทธิ์เย็นก็เลยทำให้ร่างกายเราเย็นลงนะครับธาตุไฟเราเย็นลง เราก็เลยผ่อนคลายจึงนอนหลับง่ายนะครับ คือประโยชน์ของมะระนะครับ ชนิดที่ห้าก็คือมะกรูดนะครับท่านผู้ชมนะครับ มะกรูดของเรานี่เองนะครับ ถ้าใครไม่มีมะนาวก็ใช้มะกรูดแทนนะครับ กินน้ำมันหอมระเหยของเปลือกมะกรูดนี่นะครับจะช่วย มีสารช่วยกล่อมประสาทและสมองนะครับทำให้เราผ่อนคลายนะครับ เวลานอนก็นอนหลับง่ายนะครับ ก็ให้ใช้มะกรูดบางๆไม่ใช่ครับ ฝานให้บางๆวางไว้ใกล้ๆเตียงนอนก็แล้วกันนะครับ ก็จะหลับสบาย สมุนไพรชนิดที่หกก็คือใบบัวบกนะครับ ใบบัวบกมีสารช่วยผ่อนคลายของสมองนะครับ ช่วยให้ประสาทและสมอง ให้ทำงานได้เป็นปกตินะครับ เป็นพืชมีฤทธิ์เย็น ลดธาตุไฟในร่างกายได้นะครับ ถ้าเราดื่มใบบัวบกนะสักวันละหนึ่งแก้วก่อนนอนนะจะช่วยให้เรา ร่างกายของเราเย็นและก็สงบนอนหลับง่ายขึ้นนะครับ ยาสมุนไพรชนิดที่เจ็ดนะครับท่านผู้ชมก็คือน้ำมันรำข้าวนะครับ เพราะว่าในน้ำมันรำข้าวนั้นมีสารที่ชื่อว่าแกมมาโอไลซานอนนะครับ ซึ่งเป็นสารช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตและมีฤทธิ์ในการลดความเครียดอยู่แล้วนะครับ ก็จึงทำให้เรา นอนหลับง่ายขึ้นนะครับ สมุนไพรที่แปดก็คือดอกมะลินะครับ ดอกมะลิที่คนทั่วไปที่เอามาทำพวงมาลัยนี่นะครับ เพราะว่ากลิ่นของดอกมะลิทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายนะครับ ถ้าเราเอาไปวางไว้ในห้องนอนหรือว่าหัวเตียงเราก็จะหลับง่ายขึ้นนะครับ เป็นสมุนไพรที่แปดนะครับ สมุนไพรที่เก้าก็คือชุมเห็ดเทศหรือชุมเห็ดไทยนะครับ บางท้องถิ่นก็เรียกว่าส้มเห็ด เรียกได้หลายชื่อนะครับ โดยการนำเอาเม็ดนะครับเม็ดมาคั่วให้เกรียมแล้วก็หอม แล้วก็ไปตำให้แหลกพอหยาบๆนะครับนำไปต้มกับน้ำเดือดๆแล้วกรองเอาน้ำมาดื่มก่อนนอนนะครับจะทำให้เราหลับ ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คือสมุนไพรที่เก้านะครับ สมุนไพรที่สิบก็คือ พวงชมพูดอกขาวนะครับเป็นสมุนไพรสุดท้ายที่ ผมได้อ่านมานะครับ ซึ่งมีสารกล่อมประสาทในตัวอยู่แล้วนะครับ วิธีใช้ก็คือโดยนำเอารากและเถาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง กำมือนะครับมาต้มกับน้ำสี่ถ้วยแก้วนะครับ ต้มให้เหลือน้ำสักสองถ้วยแก้วนะครับ กรองเอาน้ำมาดื่มนะครั้งละสามช้อนแกงนะครับก่อนนอนนะครับจะทำให้เราหลับสบายนะครับ นี่ก็คือสิบสมุนไพรนะครับที่เป็นทางเลือกสำหรับคนที่นอนไม่หลับหรืออยากจะนอนหลับนะครับ แต่ก็ยังมีหลายวิธีนะครับ ที่จะทำให้เรานอนหลับได้เช่น การนั่งสมาธิ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทำจิตใจให้สบายสบายสงบนะครับในแต่ละวันนะครับก็สามารถหลับได้เหมือนกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ละบุคคลนะครับ เพราะว่าการดำรงชีวิตของคนมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็บางคนก็เครียดทั้งวันบางคนก็สบายนะครับ มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครนั่นก็กินสมุนไพรก็แล้วกันนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้นะครับกับผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ หากท่านใดเห็นว่ามีประโยชน์หรือว่าชอบ ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมอย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ